ห้า Toracha เทรนด์ใหม่ของเครื่องดื่มเกรดพรีเมียมภาพลักษณ์แพงในราคาที่คุณอยากซื้อทุกวัน จุดเด่นของแฟรนไชส์มีเครื่องดื่มที่หลากหลาย ทั้งกาแฟสด ชานมไข่มุกพ่นไฟ สมูทตี้ และวาฟเฟิล เหมือนคุณได้ซื้อแฟรนไชส์มา สี่ แบรนด์เลยทีเดียว ใส่ใจคัดเลือกวัตถุดิบนำเข้าจากประเทศต้นตำรับ เมล็ดกาแฟก็เป็นเกรดแชมป์อินดี้บาริสต้าไทยแลนด์ เมนูผลไม้ที่มีเนื้อผลไม้จริงถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ภาพลักษณ์ดูแพง ราคาย่อมเยาทานได้ทุกวัน Toracha ไม่ตกเทรนด์ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้ทัน ถือว่าเป็นการลงทุนระยะยาวที่คุ้มค่าคุ้มราคา พร้อมทั้งระบบการจัดการแบบมืออาชีพ ทั้งระบบการขาย ระบบคลังสินค้า ระบบการตรวจมาตรฐาน และระบบบัญชี บรรยากาศในร้านสบายๆเป็นกันเอง ผ่านการตกแต่งร้านสว่างโปร่ง ด้วยการยกเพดานสูง เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้ เพื่อให้ความรู้สึกอบอุ่น ตกแต่งผนังด้วยปูนรอบฉาบร่อน ที่ไม่ได้ตั้งใจมาก แสดงถึงการเข้าถึงง่ายและเป็นกันเอง สลับกับสีเขียวของต้นไม้ เพื่อให้ความรู้สึกสบายตาและผ่อนคลาย Toracha เปิดดำเนินกิจการมาแล้ว สาม ปี ขยายสาขา สามสิบสอง สาขา โดยเจ้าของกิจการ ไม่เน้นขยายสาขา เน้นทุกสาขามีคุณภาพ บริการเป็นกันเอง ดูแลตรงโดยเจ้าของแฟรนไชส์ เครื่องหมายการันตีคุณภาพแฟรนไชส์ หนึ่ง ได้รับการรับรองมาตรฐานคุณภาพในการประกอบธุรกิจแฟรนไชส์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สอง ลำดับหนึ่ง รางวัลสุดยอดนักธุรกิจต้นแบบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม ลำดับหนึ่ง รางวัลวางแผนธุรกิจฟู้ดทรัครุ่นที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และผ่านการอบรมเกี่ยวกับการตลาดและพัฒนาธุรกิจมากมาย ทั้งจากภาครัฐและเอกชน เมนูในร้านมีมากกว่า เก้าสิบเก้า เมนู ราคาขายเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาท ราคาเมนูยอดฮิตที่ลูกค้ามาต้องสั่งมี ห้า เมนูได้แก่ หนึ่ง Toracha ชานมไข่มุกเจลลี่พ่นไฟสูตรลับเฉพาะของ Toracha สอง โทระคอฟฟี่ กาแฟสดดีกรีแชมป์แห่งประเทศไทย สาม โทระสมูทตี้ หรือเมนูน้ำผลไม้ปั่นด้วยเนื้อผลไม้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ โทระวาฟเฟิล เมนูวาฟเฟิลกรอบนอกนุ่มในหอมเนยทำสดใหม่ ห้า ออเรนกาโน อีกหนึ่งเมนูที่ออร์แกนิก ความหวานจากธรรมชาติให้ความสดชื่นได้เป็นอย่างดี รูปแบบการลงทุนมี สาม แพ็กเกจดังนี้ หนึ่ง พรีเมียม ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท จากราคาปกติ สองแสนห้าหมื่น บาท สอง พรีเมียมพลัส ราคา สองแสนห้าหมื่น บาท จากปกติราคา สองแส นเก้าหมื่นห้าพัน บาท สาม พรีเมียมโกล ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท จากปกติราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท ระยะเวลาคืนทุน สามถึงสิบห้า เดือนขึ้นอยู่กับเงินลงทุนและพื้นที่ในการเปิด สำหรับการลงทุนระยะยาว สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร ศูนย์หกสี่ หกห้าเก้า สามห้าหกสี่ LineOA at Toracha TH เฟชบุ๊ค โทระฉะ ที เอช website www. Toracha TH dot com